สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่กับน้องกาโนะโว้ยหาของกินอยู่ในตู้เย็นด้วยนี่ วันนี้วันเกิดบอสของเรานะคะ ได้ยังไงบอสมานี่ กาโนะ กำลังสิอาบน้ำนะคะนุชซี่จะอาบน้ำเมื่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศของ รอบบ้านนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ เพิ่นจัดกลุ่มปิดงานวันเกิดบอสแพลวนะคะมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะ ว่าแต่ละแผนกอะไรทำยังไงบ้างนะจ๊ะ มีคนอาบน้ำอยู่นะจ๊ะ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆบ้านนะจ๊ะ สวัสดีหิว เดินน้ำมันจะแล้วพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย ฟ้าสปอตไลท์คือดวงใหญ่แท้นี่
มาเด็กมาแล้วอ่ะ มาแล้วมามา กินเคี้ยกินเคี้ยสิพัดสร้าง
ว้ายมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้แม่ แผนกแม่ครัวเฮานะคะพี่น้อง
บ่ได้เว้าเด้อ บ่ได้เว้าให้เด้อ
ไม่ต่อยได้หยังกินเอามื้อนี้คือหัวฟูเลยมื้อนี้
สวัสดีค่ะ บ่แม่นมันยุงบ่เตี้ยหัวผู้อาญาบ่โอ้ย
โอ้ยพัดลมทอน้องแม่นไปใส่น้องแม่น
พัดลมทอ น้องแม่นยังบ่ได้เข้ามาจ้ามื้อนี้ได้หลายเมนูอยู่
อืม
ได้หลายเมนูอยู่อันแต่ว่าอันนี้จะออมปากน้ำอย่างหนึงแล้วก็จะมีทอดไก่กับตำบักฮวงมื้อแลง
อ้อมปากน้ำ อืมจ้า
แล้วก็เมนูมาเพิ่มเติมหลายอยู่ค่ะทั้งปลาแจ๋ว
โอ้ยเลิศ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 
ทั้งปลาแจ๋วทั้งแม่ต้อมมื้อแลง แต่ว่าเมนูครัวของเฮานี่ซ้ำ
คุณแม่แม่แม่ที่เดียวเพิ่นมากินข้าวพี่น้อง
ค่ะกำลังกินข้าวค่ะ
มากินข้าวมีผัดมีหยังอันนี้เป็นออเดอร์
คือบ่ตำบักฮวงมื้อนี้
ปาด เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างล่างนะคะพี่น้อง ขอบคุณแม่ครัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเพิ่นตากสุดแล้ว ข้างล่างนี่ก็เป็นอาจารย์นักดนตรี ปาดหนุ่มกินข้าวแล้วบ่คะอาจารย์ สวัสดีว่าอาจารย์บิวแล้วคือหลีในอูหุ่นพี่น้อง
พักผ่อนหย่อนใจครับ
พักผ่อนหย่อนใจ พากันนั่งเล่นนั่งคุยกันพี่น้อง ว้ายน้ำน้องสาวบอยแบบเลือดสีแบบสวย นั่นเวทีก็เสร็จแล้วนะคะ คาเฟ่เพิ่นอั่นกำลังต่อเติมพี่น้องคาเฟ่ต่อเติมอยู่โอ้ยแม่เจ้าก็ถือเหล้าแต่เว้นแท้ น้องหญิงเพิ่นกำลังทำความสะอาดพี่น้อง
ก็เลยเก็บมา
ท่านเฮ็ดหยังกันเนาะบัดเนาะ สวัสดีพี่แน็กคนสวย
สวัสดีจ้ากำลังจะขึ้นหน้าจ้า
เอา เดี๋ยวหันหน้ามานี่ เอาขึ้นหน้าเกลี้ยงเดี๋ยวมื้อนี้
อ๋อเหมือนเธอเป็นความหวานความเอ่ย
เอาท่าเต้นท่าอะไรเขาเบิ่งเนี่ย
เฮ้ยบอก
เหมือนพี่โกมินใน TikTok แหม
เฮ้ย เฮ็ดไปตัวที่
อันนี้แต่งหยังแต่งหญิงบ่นี่เคยกันอ่ยู่เอา
ใช
วันนี้แต่งหญิงหมดค่ะพี่นวด
อีหลีนี่
ใช่
เอาติ
อุ๊ย
วันนี้เรา
อุ๊ยไล่สดบอก
บ่
มีความหวานความเอ่ยนะวันนี้นะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์พี่น้องกันรอเบิ่งในกลุ่มเอานะ
ถ้าขึ้นเลย
ว่าคืนนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ได้ บอลได้ได้สด
นี่แม่แอนเอาสลับกันอยู่บ่แม่แอนแต่งไส้อยู่บ่นี่
นนท์อันนี้ติดก่อนใช่ไหม
เอาอีหลีบ่ หวีมื้อนี้มาอุ้ย
ติดก่อนแต่งหน้าใช่ไหมตัวนี้
อุบอีไปก่อนพี่น้องว่าสิออกมารูปแบบใดอันนี้ พี่ทีมก็กำลังทำถุงมือนะอันนี้เฮ็ดเองบ่พี่ทีม
เฮ็ดเองนี่ ไปพ่นสีเอามันเป็นสี
พ่นสีแล้วก็ตีกระจกเป็นบ่
แม่น
นะคะ อันออฟฟิศเพิ่นกำลังเมียนกำลังหยังพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดสูทเฮ็ดโชว์เมื่อคืนนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่า เพิ่นกำลังพากันนั่นต่อสายฟงสายไฟต่อจอนะคะพี่น้อง สวัสดีคุณพ่อค่ะ โอ้พาลูกๆต่อจอแล้ว เพิ่นกำลังซ่อมสายเลี่ยงสายนะคะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะโอ้ยผู้ใดนี่ แม่หมอจะถ่ายคลิปให้ขอจะเยี่ยมใส่กับกล้องเงินวะ
บอกว่าเป็นบ้า
แม่นโพดไม่มันออกเสียงจากจอเขาอยู่ เอาเขาว่าถ่ายคลิปให้ข่อยแน่สั่นจังไดอันเยี่ยมใส่อันอ่ะโหลดนะท่านเอาเขาไปตัดคลิปเขาได้ยินเสียงเนาะ
อีหลีบอก
อีหลีคุณเตอร์เดี๋ยวอัน
เลิศอ่ะ
ถ่ายคลิปแล้วนี่สิให้เจ้าฟังเลย อันนี้พี่นนท์ก่อนนะคะแต่งหน้านะจ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนุชสั่งของขวัญมาให้บอสนะคะเขาจะมาแกะเบิ่งก่อนว่าเพราะว่านุชสั่งให้เข้าเจ้าห่อด้วยแหมแบบว่าเลือกแบบห่อด้วยนะคะ สั่งมาจากเซ็นทรัลนะคะแอปเซ็นทรัลนะคะ นี่แหละพี่น้องนุชซี่ก็สั่งมาแล้ว ฮอดโดนแหละพี่น้อง อาจจะแกะดูนะคะว่ากล่องเป็นอะไรแบบไหนแต่ว่าของข้างในเรายังไม่บอกนะคะว่าเป็นอะไร แต่จะพามาแกะเบิ่งสักก่อนพี่น้อง ของขวัญบอสนะคะ ชิบ พี่น้องก็ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปให้ของขวัญบอสนะคะคลิปต่อไปถัดจากคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปให้ของขวัญบอสนะคะว่านุชซี่จะได้ยังให้บอสเนี่ยนะคะพี่น้องก็รอชมนะคะแต่ว่า ตอนนี้นุชจะแกะให้ดูว่า กล่อง อันนี้มันจะเป็นแนวใด ที่แกะง่ายเนาะ อ๋อ ออกก่อนพี่น้อง ว้ายมาแบบนี้เลยเหรอ ว้ายคือสิเบิ่งบ่ได้หรอพี่น้อง หรือว่าเบิ่งได้อยู่นิดนึง น่าจะดูได้อยู่นะคะ ให้เบิ่งแบบเผินๆก็พอ เดี๋ยวพี่น้องจะจังมาลุ้นว่าข้างในจะเป็นอะไรกัน นะคะ นี่นะคะ พี่น้องก็รอลุ้นนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป มอบให้บอสนะคะ พี่น้องก็รอชมคลิปต่อไปนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็โอเค ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูเซิร์ฟๆก่อนว่า ประมาณนี้นะคะ พี่น้องของขวัญวันเกิดบอสนุชก็จะให้ เป็นคลิปต่อไปนะคะ พี่น้อง ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คืนนี้ก็กลุ่มปิดรอบที่ 57 Happy Birthday บอสแพลวนะคะ พี่น้องก็สิมีโชว์มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าบอสบิ๊กจะให้อะไรเป็นเซอร์ไพรส์ให้บอสแพลวนะคะ พี่น้องแล้วก็ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมนอกจาก บอสบิ๊กจะเซอร์ไพรส์บอสแพรวแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกนะ พี่น้องก็รอชมนะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นุชก็จะขอตัวนะคะ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พี่น้องแล้วก็ไปอนุมัตินะคะ ใครจะซื้อตั๋วก็คลิกลิงก์ด้าน คลิกลิงก์ซื้อตั๋วได้ที่เพจซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะคะ พี่น้อง วิธีซื้อตั๋วก็โอนเงิน100 บาทนะคะพี่น้องโอนเงิน100 บาทนะคะ แล้วก็แอดมินสิส่งลิงก์ให้นะคะ พี่น้องกดคลิกลิงก์ไปปุ๊บแล้วก็กดขอเข้าร่วมนะคะ พี่น้องแล้วก็รอแอดมินอนุมัตินะคะ รอบที่ 57 นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญก็คือพี่นกพงศกรแล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกานะคะ พี่น้อง อย่าลืมนะคะคืนนี้กลุ่มปิดเรานะคะ สนุกเฮฮาปาร์ตี้แน่นอนนะคะ เพราะว่า เราก็ห่างหายจากการไลฟ์กลุ่มปิดที่บ้านนานแล้วนะคะส่วนมากเขาจะไป on tour เนาะแต่วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะก็ได้มาจัดอยู่บ้านพักคือเก่านะคะ พี่น้องรอบวันเกิดบอสนะคะ โอเคพี่น้องคลิปนี้นุชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะจ๊ะนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ